สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกราบเรียนท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการคณะคุณครูทุกท่านและสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนวมินทร์ทุกคนด้วยนะคะพวกเรามาจากชมรม ทู บี นัมเบอร์วัน จากโรงเรียนนวมินทราชูทิศ มัชฌิมดิฉันนางสาววลิธรรมเปรียงวิวเป็นผู้จัดการศูนย์เพื่อนใจ ทู บี นัมเบอร์วันค่ะ
และดิฉันนางสาวกนิมากรสอนสุขประธานชมรม ทู บี นัมเบอร์วัน จีโน่ค่ะพี่วิวคะทุกคนคะวันนี้บรรยากาศมันช่างสดใสแสงแดดที่สาดส่องต้อนรับวันใหม่มากเลยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอ๊ะทุกคนทุกคนดูหน้าเขาแบบสงสัยว่าพวกเราเนี่ยขึ้นมาทำอะไรกันทุกคนคะเราไม่ได้ขึ้นมาประกวดมิสแกรนด์แบบอิงฟ้าวราค่ะตื้อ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 
นั่นสิคะ เอ๊ะทำไมเหรอคะพี่จีโน่
ค่ะวันนี้เป็นวันสำคัญของโลกเลยละค่ะแต่จะให้พูดแบบธรรมดาธรรมดามันก็ไม่ตัวแม่ตัวมัมตัวมันดาตัวโคตรหมดค่ะพี่วิวคะ
พี่เจพี่เจ องค์การอนามัยโลกนะคะก่อตั้งให้ทุกๆประเทศนะคะในวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมให้ทุกประเทศได้ตระหนักว่าภัยของบุหรี่นะคะมีผลทางด้านสุขภาพด้านเศรษฐกิจด้านสังคมคือเป็นวัน งดสูบบุหรี่โลกนั่นเองค่ะ
พี่เชฟพี่เชฟคำขวัญวันงดสูบบุหรี่โลกปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือบุหรี่ไฟฟ้ามีสารพิษเสพติดอันตรายอี พี่วิวคะวันนี้เป็นวันที่
ค่ะ
special มากๆเลยค่ะเพราะพวกเราเนี่ยมีคุณพี่หมอสุดน่ารักมาเป็นวิทยากรให้ความรู้เกี่ยวกับภัยอันตรายของบุหรี่ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ
ขอเชิญพับกบ พบกับ
เมื่อกี้พี่จะพูดพับดาวไม่ใช่เหรอ
อ๋อไม่อยากพับดาวแล้วค่ะขอพับกบเอาแบบอลังการงานสร้างเวอร์ไปเลยค่ะ
โอเคค่ะแล้วแต่พี่จีโน่เลยนะคะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะขอเรียนเชิญนายชวนัทคีรีเมฆนักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครสวรรค์ขอเรียนเชิญค่ะ
เชิญค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตถอดแมสนิดนึงนะคะ ขออนุญาตพูดค่ะเนาะพี่แบบเรียกว่าพี่แล้วกันนะคะถึงเราจะอายุกันไม่น่าจะห่างกันมากนะคะสวัสดีค่ะชื่อชวนัทคีรีเมฆนะคะเป็นนักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการนะคะอยู่ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครสวรรค์นะคะพี่นะคะจะเป็นผู้รับผิดชอบงานในเรื่องของเหล้าและก็บุหรี่นะคะวันนี้ทราบไหมคะว่าเป็นวันอะไร วันอะไรนะคะ
เอ๊ะคนไหนเอ่ย
วันงดสูบบุหรี่โลกใช่ไหมคะวันที่เท่าไหร่นะคะวันนี้วันที่เท่าไหร่นะ อ่าสามสิบเอ็ดพฤษภาเนาะอ่าเดี๋ยวบอกความเป็นมาก่อนทำไมเราถึงให้ความสำคัญกับเรื่องบุหรี่ทำไมเราต้องมีวันงดสูบบุหรี่โลกนะคะใครรู้จักองค์กรอนามัยโลกบ้างคะ ดับเบิลยู เอช โอ นะคะเขาเป็นองค์กรองค์กรหนึ่งด้านสุขภาพระดับโลกเลยนะคะก็จะรวมนานาประเทศทั่วโลกนะคะมากำหนดข้อตกลงด้านสุขภาพนะคะซึ่งเขาได้กำหนดนะคะให้วันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมของทุกปีนะคะเป็นวันงดสูบบุหรี่โลกค่ะซึ่งจะมีการรณรงค์ในเรื่องของการงดลดละเลิกการสูบบุหรี่นะคะและปีนี้นะคะเขาให้คำขวัญว่าอะไรนะคะ เมื่อกี้พี่เขาบอกบอกไปแล้วนะคะ อะไรนะ อ่าถูกต้องค่ะบุหรี่ไฟฟ้ามีสารพิษเสพติดอันตรายนะคะตรงนี้ค่ะทำไมถึงต้องเน้นบุหรี่ไฟฟ้าอ่า งงไหมคะทำไมต้องเน้นบุหรี่ไฟฟ้าปกติเราจะเคยเห็นแต่บุหรี่มวนใช่ไหมคะมีใครเคยเห็นบุหรี่ไฟฟ้าบ้างคะยกมือหน่อย ไหนขอเช็คดูหน่อยค่ะเช็คเซาเสียงหน่อยซิว่าที่นี่มีใครเคยเห็นบุหรี่ไฟฟ้ากันบ้าง โอ้โห หน้าตามันเป็นยังไงคะ มีใครเคยใช้ไหม มีใครกล้าตอบไหมว่าเคยใช้ไหมนะคะบุหรี่ไฟฟ้าค่ะเดี๋ยวนี้เขาเป็นกลไกกลไกหนึ่งเนาะที่เอามาเพื่อให้เกิดการเสพติดมากยิ่งขึ้นนะคะโดยเฉพาะในกลุ่มเด็กและเยาวชนเนาะด้วยรูปร่างของเขาอะค่ะรูปแบบของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยค่ะเขามีรูปแบบที่ทันสมัยมากนะคะ มองเผินๆเนี่ยบางคนอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำนะคะว่าคือบุหรี่ไฟฟ้านะคะบางทีจะมีรูปลักษณะคล้ายๆแฟลชไดรฟ์นะคะหรือว่าดินสอเขียนคิ้วหรือลิปสติกอะไรทั่วไปเลยนะคะอ่าแล้วทีเนี้ยทำไมถึงต้องใส่ใจในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้า มีใครคิดว่าบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายน้อยกว่าบุหรี่มวนไหมคะยกมือหน่อยอ่าลองฟังเสียงของเด็กๆหน่อยสิคะอยากอยากรู้จังเลยอ่ะ มีใครคิดว่าบุหรี่ไฟฟ้าอันตรอันตรายน้อยกว่าบุหรี่มวนบ้างคะยกมือขึ้นหน่อย อ่าก็ยังมีคนโอเคเนาะและคิดว่าการสูบบุหรี่ไฟฟ้าช่วยให้เลิกสูบบุหรี่ได้ไหมคะ อ่าใครคิดว่าเลิกได้ยกมือขึ้น อ่าส่วนใหญ่ไม่ได้คิดว่าอย่างนี้เนาะเดี๋ยววันนี้พี่จะมาบอกความจริงให้ฟังแล้วกันเนาะว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันปลอดภัยจริงหรือเปล่านะคะเมื่อสูบบุหรี่ไฟฟ้าแล้วเนี่ยมันช่วยให้เลิกสูบบุหรี่ได้จริงหรือเปล่าและสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันไม่เสพติดหรือเปล่านะคะอ่าตัวบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยค่ะพูดง่ายๆก่อนบุหรี่ไฟฟ้าประกอบด้วยกันสามส่วนนะคะส่วนแรกจะเป็นส่วนการใส่น้ำยานะคะแล้วก็จะมีส่วนของการทำให้เกิดความร้อนและสุดท้ายก็จะเป็นตัวแบตเตอรี่นะคะซึ่งตรงนี้ค่ะประกอบทั้งหมดนะคะไอตัวสารน้ำต่างๆที่เขาไว้เติมเนี่ยค่ะมีส่วนผสมของสารเสพติดนะคะชนิดหนึ่งใครทราบบ้างไหมคะว่าสารอะไรเอ่ยที่อยู่สารเสพติดอะไรเอ่ยที่อยู่ในบุหรี่คะ มีใครทราบไหม อ่าได้ยินเสียงแว่วๆมาเป็นนิโคตินนะคะเนาะค่ะทุกบุหรี่เลยค่ะบุหรี่ไม่ว่าจะเป็นบุหรี่ไฟฟ้าหรือบุหรี่มวนนะคะจะผสมสารเสพติดตัวนี้นะคะที่เรียกว่านิโคตินนะคะนอกจากนี้นะคะบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเราจะเห็นควันของเขาไหมคะหอมไหม อ่ามีคนบอกว่าหอมนะคะมันจะหอมกว่าบุหรี่มวนถูกไหมคะไอ้หอมๆนี่แหละค่ะตัวอันตรายเลยนะคะมันเป็นสารแต่งกลิ่นต่างๆนะคะทำให้เกิด กลิ่นหอมนะคะแล้วตัวนี้พวกนี้มันจะเป็นสารเคลือบค่ะเป็นสารก่อมะเร็งทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นสารโลหะหนักพวกปรอทตะกั่วแคดเมียมนะคะที่เราสูบเข้าไปคนที่สูบเข้าไปก็จะได้รับสารพวกนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเบนซินนะคะน้ำยาล้างเล็บน้ำยาขัดห้องน้ำนะคะสารฆ่าแมลงต่างๆผสมอยู่ในน้ำยาตัวนี้หมดเลยนะคะแล้วเขาจะแต่งกลิ่นพวกผลไม้กลิ่นนู่นกลิ่นนี่ด้วยเพื่อไปกลบกลิ่นเหม็นๆของสารเคมีพวกนี้ค่ะเมื่อเราสูบเข้าไปสู่ร่างกายนะคะ มันจะส่งผลเสีย ต่อร่างกายเราค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะไม่ต่างจากบุหรี่มวนเลยเผลอๆนะคะมีฤทธิ์อันตรายมากกว่าบุหรี่มวนด้วยซ้ำนะคะเพราะว่ามันมีสารโลหะหนักค่อนข้างเยอะนะคะและมันเพิ่มกระตุ้นการสร้างเซลล์มะเร็งค่อนข้างเยอะด้วยนะคะดังนั้นก่อนที่เราจะคิดสูบบุหรี่นะคะคิดดีๆก่อนนะคะว่าควรสูบหรือเปล่าเนาะอันตรายของมันเยอะมากเลยนะคะการสูบบุหรี่ทุกครั้งนะคะเท่ากับการสร้างเซลล์มะเร็งในร่างกายนะคะวันนี้เราสูบเนี่ยเราอาจจะไม่เห็นผลหรอกค่ะว่ามันส่งผลอะไรต่อร่างกายเราบ้างนะคะถ้าเราสะสมไปเรื่อยๆค่ะมันจะส่งผลนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย มีข่าวออกมาแล้วนะคะที่ประเทศทางแถบยุโรปอะค่ะกับทางอเมริกานะคะจะมีเด็กวัยรุ่นนี่แหละใช้บุหรี่ไฟฟ้านะคะสุดท้ายเนี่ยก็ ทั้งห้องเนี่ยค่ะเขาใช้บุหรี่ไฟฟ้านะคะแล้วก็มีการเสียชีวิตจากการใช้บุหรี่เนี่ยค่ะประมาณร้อยละสามสิบนะคะจากร้อยคนเนี่ยตายไปแล้วสามสิบคนนะคะอันนี้เป็นกลุ่มวัยรุ่นนะที่ใช้บุหรี่ไฟฟ้านะคะและที่ผ่านมาไม่กี่เดือนเนี่ยค่ะก็จะมีข่าวบุหรี่ไฟฟ้าเนาะวัยรุ่นใช้บุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็เข้าโรงพยาบาลนะคะก่อนเกิดการเสียหายนะคะแล้วก็เป็นมะเร็งในที่สุดนะคะเนาะตัวบุหรี่เนี่ยมีสารพิษนะคะที่มันไปทำให้ร่างกายเราอะค่ะโดยเฉพาะในเรื่องของหลอดเลือดหัวใจแล้วก็สมองนะคะมันทำให้เลือดหลอดเลือดของเรานะคะแข็งเปราะแตกง่ายนะคะอาจจะส่งผลให้เกิดเป็นโรคหัวใจนะคะอัมพาตนะคะเบาหวานความดันแล้วก็มะเร็งทั่วร่างกายนะคะ ทีนี้ค่ะเรารู้ไปแล้วว่ามันส่งผลเสียอะไรต่อร่างกายบ้างเรามาดูผลกระทบของบุหรี่นะคะไม่ว่าจะบุหรี่มวนหรือบุหรี่ไฟฟ้านะคะก็ส่งผลอันตรายเหมือนกันแต่บุหรี่ไฟฟ้าอันตรายมากกว่านะคะอ่าใครรู้จักควันบุหรี่บ้างคะควันบุหรี่มือหนึ่งมือสองมือสามคิดว่ามีทั้งหมดกี่มือคะ ใครตอบว่าหนึ่งมือบ้างยกมือขึ้นหน่อยขอสามเสียง อ่ะสองมือมีใครคิดว่ามีสองมือบ้างคะ สามมือค่ะมีใครรู้ว่ามีสามมือบ้างคะ อ่า พี่ๆเขารู้นะคะแสดงว่าพี่เขาเคยอบรมมานะคะบุหรี่นะคะผลกระทบของบุหรี่มีทั้งหมดสามมือนะคะ มือที่หนึ่งคืออะไร มือที่หนึ่งก็คือคนที่สูบเองนะคะ คนที่สูบเองนะคะ มือที่สองคืออะไร มือที่สองคือคนที่อยู่รอบข้างคนสูบค่ะ ที่ได้รับควันบุหรี่เข้าไปในร่างกายนะคะ ส่วนมือที่สามคืออะไร อันนี้เป็นความรู้ใหม่เนาะ มือที่สามคือควันบุหรี่อะค่ะ ที่มันล่องลอยไปตามอากาศ ล่องลอยไปตามที่ต่างๆ ตัวนี้ค่ะ ควันตัวนี้มันจะตกกระทบนะคะ อยู่ตามวัตถุต่างๆ เส้นผมผิวหนังเสื้อผ้าของเรานะคะ ดังนั้นเราจะสังเกตได้เลยว่าเวลาใครสูบบุหรี่เราจะได้กลิ่นบุหรี่มานะคะ แม้แต่บุหรี่ไฟฟ้าเอง เราก็จะได้กลิ่นหอมจากบุหรี่ตัวนั้นใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ ไอ้ตัวนี้มันจะเป็นสารพิษที่ตกค้างอยู่ในใยผ้าเส้นผมผิวหนัง ซึ่งจะมีอันตรายกับเด็กเล็กๆค่ะ โดยเฉพาะเด็กที่อายุต่ำกว่าหนึ่งปีนะคะ แต่ใน พวกเราเนี่ยค่ะที่อายุมากขึ้นแล้วเนี่ยค่ะ เราจะเป็นคนที่อันตรายในควันบุหรี่มือสองค่ะ และทราบไหมคะ บุหรี่มือไหนอันตรายที่สุด อ่ะ ใครคิดว่ามือสามยกมือขึ้นค่ะ ใครคิดว่ามือสองยกมือขึ้นค่ะ ใครคิดว่ามือหนึ่งบ้างคะ อ่า ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่เราจะเข้าใจว่ามือหนึ่งจะต้องอันตรายที่สุดใช่ไหมคะ แต่เปล่าเลยค่ะ มือที่อันตรายที่สุดคือมือที่สองค่ะ ควันบุหรี่มือที่สองอันตรายที่สุดนะคะ เขาบอกว่าคนที่ได้รับผลกระทบจากควันบุหรี่มือที่สองเนี่ยค่ะ จะมีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคมะเร็ง โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง โรคเบาหวานความดันต่างๆเนี่ยมากกว่าคนสูบ อ่า ทำไมล่ะคะ เออ ทำไมคนสูบไม่อันตรายมากกว่าคนที่ไม่สูบ งงไหมคะ พูดง่ายๆค่ะ เวลาคนสูบบุหรี่ เป็นไงคะ สูบแล้วพ่นควันไหมคะ พ่นควันเนาะ สมมติมีควันสักร้อยตัวเนี่ยค่ะ คนสูบบุหรี่เนี่ยเอาไปสักสามสิบตัว แล้วก็ปล่อยออกมาเจ็ดสิบ ไอ้เจ็ดสิบก็ล่องลอยไปหาคนรอบข้างเนี่ยแหละค่ะ ดังนั้นเนี่ย คนที่ได้รับควันเต็มๆนะคะ ก็จะเป็นคนที่อยู่รอบข้างถูกไหมคะ คนที่อยู่รอบข้างเนี่ยเขาสามารถสูดไปแล้วพ่นควันออกมาได้ไหมคะ ไม่ได้ ดังนั้นก็รับไปเต็มๆค่ะ เจ็ดสิบตัว ดังนั้นเราจึงมีกฎหมายค่ะในการควบคุมเนาะ ถ้าเราจะสังเกตในโรงเรียนเราเนี่ยค่ะ เราจะมีป้ายห้ามสูบบุหรี่เต็มไปเลยนะคะ จะมีโลโก้วงๆสีแดงๆคาดทับบุหรี่สีดำนะคะ มีน้องๆหลายคนน่าจะเห็นและ อาจารย์น่าจะแจกแล้วก็ติดตามหน้าโรงเรียนแล้วก็ตามอาคารต่างๆเนาะ ค่ะ ในส่วนนี้นะคะ ในเรื่องของกฎหมายเนาะ เราจึงจำเป็นต้องมีกฎหมายเพื่อควบคุมการสูบบุหรี่นะคะ เพื่อคุ้มครองควันบุหรี่มือที่สองนั่นแหละ เพื่อไม่ให้คนที่ไม่สูบบุหรี่ไม่ได้รับผลกระทบจากคนที่สูบบุหรี่นะคะ แล้วก็นอกจากนี้ค่ะ ยังมีกฎหมายในเรื่องของการเข้าถึงของตัวบุหรี่ด้วยนะคะ ทราบไหมคะว่าคนที่จะไปซื้อบุหรี่ได้เนี่ยต้องมีอายุเท่าไหร่ เท่าไหร่นะคะ สิบแปดหรือยี่สิบคะใครว่าสิบแปดบ้างคะ อ่าใครว่ายี่สิบบ้างคะ โอ้เด็กที่นี่เก่งมากเอาตบมือให้ตัวเองก่อนค่ะอ่ากฎหมายกำหนดเลยนะคะว่าบุคคลที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีนะคะไม่สามารถซื้อบุหรี่ได้นะคะดังนั้นอ่ะถามในนักเรียนละกัน วันนี้ ไม่รู้เนาะว่าใครสูบหรือไม่สูบบ้างนะคะคิดว่า เราสูบได้ไหม เออในเมื่อกฎหมายกำหนดว่าคนที่จะซื้อได้ต้องอายุเท่าไหร่นะคะ ในที่นี้มีใครถึงยี่สิบไหมคะ ไม่มีเนาะดังนั้นคิดว่าเราควรสูบไหมคะ เออแล้วเราไปหาสูบมาจากที่ไหนเอ่ย เออ ไปหาสูบมาได้ยังไงอะเนาะบุหรี่ไฟฟ้าเดี๋ยวนี้ ยังไม่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ถูกกฎหมายนะคะเนาะดังนั้น ใครก็ตามนะคะที่ครอบครองหรือถือหรือใช้บุหรี่ไฟฟ้าอยู่เนี่ยถือว่าเป็นบุคคลที่ครอบครองวัตถุผิดกฎหมายนะคะสามารถโดนดำเนินคดีได้เลยนะคะในกรณีของเด็กนะคะนอกจากพวกหนูๆเนี่ยจะโดนดำเนินคดีแล้วนะคะผู้ปกครองก็จะโดนคดีด้วยนะคะผู้ปกครองก็จะได้รับผลกระทบโดยการติดคุกแล้วก็เสียค่าปรับไปส่วนพวกหนูอาจจะต้องย้ายไปอยู่ในสถานพินิจหรือสถานที่เขาดูแลในกลุ่มเด็กที่ก้าวข้ามกันเนาะอันนี้ก็อยากให้ระวังไว้นะคะว่าบุหรี่ไฟฟ้าเป็นสิ่งอันตรายนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายด้วยนะคะทีนี้ค่ะโทษของบุหรี่ไฟฟ้าหมายถึงว่าทางด้านกฎหมายเนาะที่ว่ายังผิดกฎหมายเนี่ยถ้าเกิดใครเป็นผู้ขายนะคะ จะโดนจำคุกห้าปีนะคะโดนปรับห้าแสนบาทนะคะคุ้มไหมคะ ใครจะเป็นตัวแทนจำหน่ายดูดีๆนะคะอ่าและส่วนคนที่สั่งผลิตนำเข้านะคะเพื่อมาจำหน่ายจะโดนจำคุกสิบปีและปรับหนึ่งล้านบาทนะคะตอนนี้เรามีเงินพอไหมคะ พ่อแม่เรามีถึงไหมคะหนึ่งล้านบาทนะคะดังนั้นใครคิดจะเป็นเอเย่นต์ใครคิดจะเป็นผู้ขายนี่ ระวังให้ดีนะคะเนาะถ้าเกิดตำรวจเขาเจอหรือใครเจอเนี่ยเขาสามารถเรียกและดำเนินคดีได้เลยนะคะเนาะ เอ่อถามว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย มันอันตรายมากกว่าบุหรี่มวนไหมตอบเลยค่ะว่ามากกว่าเยอะค่ะทั้งในเชิงกฎหมายและผลกระทบทางด้านสุขภาพนะคะเชื่อไหมคะว่าบุหรี่ไฟฟ้ากับบุหรี่มวนเนี่ยมีสารเสพติดที่ว่าชื่อว่านิโคตินเนี่ย ผสมต่างกันนะนะบุหรี่มวนเนี่ยโดยเฉลี่ยค่ะจะมีผสมสารตัวนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง มิลลิกรัมนะคะแต่ในบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมีถึง สี่ถึงยี่สิบห้า มิลลิกรัมอันไหนมีมากกว่าคะ อ่าบุหรี่ไฟฟ้าถูกต้องไหมคะอ่าดังนั้นถ้าสูบบุหรี่ไฟฟ้าจะช่วยให้เลิกสูบบุหรี่ได้ไหมคะ ไม่ได้เนาะเพราะว่าเรามีสารนิโคตินซึ่งเป็นสารเสพติดอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะและพวกสารเสพติดนะคะเขามีคุณสมบัติพิเศษนะคะคือยิ่งใช้ยิ่งต้องการปริมาณเพิ่มมากขึ้นนะคะจากวันนี้ที่เราสูบบุหรี่อะค่ะเราจะรู้สึกว่าถ้าเป็นคนที่ติดแล้วเนาะจะรู้สึกว่าเอ๊ะปริมาณของสารเสพติดไม่เพียงพอนะคะอาจจะต้องเพิ่มในการสูบมากขึ้นหรืออาจจะต้องไปใช้สารเสพติดตัวอื่นเช่นพวกยาบ้ายาไอซ์เฮโรอีนต่างๆตามมานะคะดังนั้นบุหรี่อะค่ะมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการใช้สารเสพติดเลยเนาะดังนั้นพี่ก็อยากฝากไว้ละกันนะคะว่า เอ่อให้พวกเราค่ะในในสิ่งที่เราเป็นเด็กและเยาวชนเนาะอย่ายังไม่ถึงวัยอะค่ะคือในเอ่อในเรื่องของการใช้หรือไม่ใช้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ส่วนบุคคลนะคะแต่ณตอนนี้ค่ะยังไม่ถึงวัยของเราที่เราจะไปลิ้มลองของเอ่อสิ่งพวกนี้เนาะและอย่างมันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะคะทีนี้ค่ะถ้าเกิดมีน้องๆคนไหนที่เกิดก้าวพลาดไปแล้วนะคะหรือว่าใช้ไปแล้วหรือมีการเสพติดขึ้นไปแล้วเนี่ยค่ะสามารถปรึกษาอาจารย์ได้นะคะหรือถ้าไม่กล้าปรึกษาอาจารย์จริงๆนะคะสามารถปรึกษาโรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลใกล้บ้านได้หรือจะโทรไปที่สายด่วนก็ได้นะคะสายด่วนเลิกบุหรี่นะคะที่ให้เบอร์ไว้เลยนะคะหนึ่งหกศูนย์ศูนย์นะคะโทรได้นะคะพันหกนะคะจะมีเจ้าหน้าที่ให้บริการให้คำปรึกษาในเรื่องของการเลิกบุหรี่ได้นะคะถ้าเกิดน้องๆแบบไม่กล้าปรึกษาใครนะคะเนาะ เนี่ยพี่ก็อยากฝากไว้นะคะเรายังอายุไม่ถึงยี่สิบนะคะ อวัยวะต่างๆในร่างกายของเรายังเจริญเติบโตไม่เต็มที่นะคะคนเรานะคะจะอวัยวะต่างๆจะพัฒนาได้เต็มที่เนี่ยประมาณอายุยี่สิบปีขึ้นไปนะคะดังนั้นถ้าเราเริ่มสูบบุหรี่ปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้อวัยวะต่างๆหยุดการเจริญเติบโตหยุดการพัฒนานะคะดังนั้นก็ถ้าเราอยากมีสุขภาพที่ดีหรือว่าไม่ป่วยเป็นโรคง่ายๆหรือไม่เป็นมะเร็งง่ายนะคะก็อย่าเพิ่งสูบบุหรี่ณตอนนี้นะคะเนาะเอาไว้สักยี่สิบปีแล้วเรารู้สึกพิจารณาโอเคแล้วกันว่าเราควรจะนำสิ่งที่ส่งผลเสียต่อสุขภาพเข้าสู่ร่างกายหรือเปล่านะคะบุหรี่นะคะยิ่งสูบยิ่งติดนะคะยิ่งสูบยิ่งเสี่ยงยิ่งป่วยยิ่งตายนะคะวันนี้พี่ก็ฝากให้กับน้องๆเท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอ้โหอันตรายจากบุหรี่นี่โอ้โหมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะทุกคนคะ
ใช่ค่ะ
หายใจเข้าลึกอีกนิดนึงพวกเรามีกิจกรรมพิเศษพิเศษให้ทุกคนได้ร่วมด้วยค่ะ
ใช่ค่ะคุณพี่หมอสุดน่ารักของเรานะคะ ได้มีคำถามหกคำถามนะคะ มาถามในแต่ละคณะสีด้วยค่ะ ของรางวัลนะคะมีต่างๆมากมายเลยนะคะ ดังที่เห็นมีลูกบอลมีลูกบาสนะคะ มีลูกตะกร้อมีปิงปองมีอะไรเอ่ยก็ว่าไปนะคะ ก็ คำถามแรกนะคะ ฝั่งนี้ เป็นคณะสีอะไรเอ่ย ใครนะคะ ภูพิงใช่ไหมคะ
ภูพิง
โอเคค่ะ คณะสีภูพิงค่ะ ก็เดี๋ยวจะเรียนเชิญขอให้คุณหมอถามคำถามได้เลยค่ะ
ขอคำถามง่ายๆกันแล้วกันนะคะคำขวัญวันงดสูบบุหรี่โลกว่าอย่างไรคะในปีนี้อ่ะใครตอบได้
ใครตอบได้มาเลยค่ะ
ขึ้นมาเลยค่ะ
อ่ามาเลย นี่น้องสุดหล่อมาแล้วนะคะ
ขึ้นมาเลยลูกขึ้นมาเลยลูก อ่าคำขวัญนะคะคำขวัญคำขวัญคืออะไรปีนี้คำขวัญว่ายังไงคะ
บุหรี่ไฟฟ้ามีสารพิษเสพติดอันตรายครับ
อ่าถูกต้องค่ะ ให้รางวัลเลยค่ะ อ่าอยู่มาตรงกลางหน่อยลูก
ค่ะ มีน้องอีกท่านด้วยนะคะ
ค่ะเชิญทางด้านนี้ค่ะข้างหน้าเลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวพี่ถามต่อเลยนะคะไอสารพิษหรือสารเสพติดเนี่ยในบุหรี่คือสารชนิดอะไรคะสารเสพติดชื่อว่า
นิโคตินครับ
นิโคตินถูกต้องค่ะ อ่ารับไปเลยนะคะ อ่าต่อไปค่ะต่อไป คณะสีใช่ไหมคะอ่ากฎหมายกำหนดให้ใครบุคคลอายุเท่าไหร่คะที่ห้ามสูบบุหรี่ อ่ะขึ้นมาเลยค่ะ
มาเลยค่ะมาเลยค่ะมาเลยมาเลยมาเลยโอ้โหโอ้โห
อายุเท่าไหร่คะอายุเท่าไหร่
ยี่สิบปีขึ้นไปครับ
สิบปีค่ะเอาอะไรคะ เอาบาส โอเคค่ะ
เอามา special ของเราไปแล้วนะคะ
ต่อไปค่ะต่อไปคณะไหนคะคณะไหนน้องทางนี้ค่ะมาแล้วเอาทางนี้ อ่าบุหรี่เมื่อสูบไปแล้วส่งผลเสียอะไรต่อร่างกายบ้างคะอ่า
ทำให้ ร่างกายไม่แข็งแรงค่ะ เหนื่อยง่าย เป็นมะเร็งค่ะ
ค่ะเนาะโอเคค่ะเลือกเลือกของรางวัลเลยค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ต่อไปฝั่งไหนคะฝั่งไหน ฝั่งนี้ข้างหลังเหรอคะ
โอ้ข้างหลังนะคะคณะสีข้างหลัง
เออถามอะไรดีนะ ถามอะไรดีนะ ถามอะไรดีนะ ใครตอบได้บ้างคะว่าบุหรี่ไฟฟ้าผิดกฎหมายหรือถูกกฎหมายคะ ง่ายมากอ่ะขึ้นมาเลยค่ะใครตอบได้ขึ้นมา
ว้าว มาเลยนะคะ
อ่ามามา
เอาวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วนะคะ
อ่า บุหรี่ไฟฟ้าถูกหรือผิดกฎหมายคะ
ผิดกฎหมายครับ
พอจำโทษได้ไหมคะ ติดคุก โอเคค่ะโอเคบุหรี่ไฟถูกต้องนะคะหนูเลือกเลยค่ะ อ่าได้ ไปเลยเอาไปเอาไปลูกถ่ายรูปก่อนลูก
รางวัลสุดพิเศษของเราไปแล้วเลยนะคะ
บุหรี่ไฟฟ้านะคะผิดกฎหมายนะคะคนขายนะคะจำคุกห้าปีปรับห้าแสนคนนำเข้านำผลิตนะคะจำคุกสิบปีปรับหนึ่งล้านบาทนะคะข้อต่อไปฝั่งไหนคะ ฝั่งนี้อืม <coughs> บุหรี่ไฟฟ้า เสพติดเออคิดว่าบุหรี่ไฟฟ้าช่วยให้เลิกสูบบุหรี่จริงไหมคะอ่าใครตอบได้มา ยกมา
อ่ายกมือแล้ว
เดินมาเลยค่ะ มาสองคนก็ได้นะคะเออ เดี๋ยวมีคำถามต่อนะคะ อ่าโอเคค่ะน้องค่ะบุหรี่ไฟฟ้าช่วยให้เลิกติดบุหรี่จริงไหมคะ
ไม่จริงค่ะ
อ่าถูกต้องนะคะอ่าเดี๋ยวรับรางวัลก่อนเลยค่ะ เอาอะไรคะมาเดี๋ยวถ่ายรูปตรงนี้ลงมา อ่า ด้วยเวลากระชั้นชิดนะคะเดี๋ยวเราจะไปไปแบบเร็วๆนะคะ โอเคค่ะต่อไปคุณน้องเลยละกันไหนๆก็ขึ้นมาแล้วคิดว่าทำไมถึงไม่บุหรี่ไฟฟ้าถึงไม่ช่วยให้เลิกสูบบุหรี่คะเพราะอะไร หนึ่งสองสี่สองสี่สองมีอะไรเยอะนะมีอะไรเยอะนะ มีนี้อะไรเยอะนะคะมีนี้อะไรเยอะนะ
นิโคตินเยอะ
อ่าใช่ค่ะเนาะถูกต้องค่ะอันนี้ใบ้สุดเลยนะคะเดี๋ยวหนูเลือกเลยลูกหนูเอาอะไรกระเป๋าหรืออะไรคะอ่าไม้แบดไอ้ไม้ปิงปองนะคะ อ่า โอเคค่ะ โอเคค่ะบุหรี่ไฟฟ้านะคะไม่ได้ช่วยให้เลิกสูบบุหรี่นะคะมันยิ่งช่วยทำให้เกิดการติดบุหรี่มากขึ้นนะคะเพราะว่าในบุหรี่ไฟฟ้ามีสารนิโคตินค่อนข้างเยอะเลยนะคะมากกว่าบุหรี่มวนนะคะไม่ว่าสูบบุหรี่แบบไหนนะคะก็อันตรายเหมือนกันตายเหมือนกันนะคะวันนี้พี่ก็มาร่วมสนุกกันเท่านี้นะคะถ้าเกิดมีใครสนใจอะไรติดต่อสสจได้เลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณพี่หมอมากเลยนะคะลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการดรชานรงค์ยาสูงพิษขึ้นมากล่าวคำขอบคุณแก่คุณพี่หมอของเราค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ท่านผอทั้งสี่ท่านรองผอทั้งสี่ท่านด้วยนะคะขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ
ครับรองผู้อำนวยการพี่น้องเพื่อนครูและสวัสดีลูกรักทุกคนครับ ครับสำหรับวันนี้ในนามตัวแทนของโรงเรียนนวมินทราชูทิศ มัชฌิม ต้องขอขอบคุณนะครับคณะวิทยากร ที่มาให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับ วันงดสูบบุหรี่โลกในวันนี้ซึ่งเป็นความรู้ที่ ต้องการนะครับให้ลูกๆนวมินทร์ทุกคนเนี่ยได้รับทราบแล้วก็ถือปฏิบัติในสิ่งที่เราไม่ควรปฏิบัติเพราะมันมีผล ต่อร่างกายเรานะครับต่อเงินทองของเรา ก็ขอให้ทุกคนนั้นนำไปสู่การปฏิบัติ สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้เกี่ยวข้อง กับบุหรี่หรือยาเสพติดอื่นๆเนี่ย ก็ขอให้ มีภูมิคุ้มกันในตนเองนะครับ สำหรับลูกๆบางทีอาจจะพลาดพลั้งเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ซึ่งก็ขอให้ลูกๆเนี่ยลดละแล้วก็เลิกไปในที่สุดนะครับเพราะว่ามันส่งผลเสียต่างๆมากมายดังที่วิทยากรได้บอกไว้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับต้องขอบคุณกลุ่มบริหารงานบุคคลนะครับงานป้องกันยาเสพติดขอบคุณนะครับ วิทยากรนะที่มาให้ความรู้กับลูกๆทุกคนในวันนี้นะครับก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ